สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมอุ้ม Mega Moto ครับ
มาในด้าน Baby Benz กันบ้างนะครับสำหรับท่านที่งบน้อย
ครับผม ครับ
ย้ำว่างบน้อย อยากจะไป แต่งเติมเพิ่ม แต่ผมถือว่าเป็นรถสวยคันหนึ่งเลยนะ
ถือว่าพื้นฐานมาค่อนข้างดีเลย
ดีนะครับ รถคันนี้ต้องบอกกับคุณผู้ชมก่อนนะครับ เป็นรถที่ทางบ้านฝากขายมา
ครับ
ก็คือผมเรียกท่านว่าคุณลุงแล้วกันนะ
ครับผม
คุณลุงเขาก็เป็น FC อยู่ที่ร้านนี่แหละครับเขาก็ไม่ได้ใช้แล้วคือจริงๆ คุณลุงมีปัญหากับเมีย เมียบ่น
เรื่องใหญ่ของหลายๆท่าน
นะครับ ใช่ก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นไม่เป็นไรงั้นก็ฝากทางร้านขายส่งต่อให้กับ FC Mega Moto แล้วกัน
ครับ
นะครับ คุณลุงน่ารักมากนะ แกซื้อหมวกมาฝากผมจากประเทศนอร์เวย์ด้วย
โอ้โห
แล้วก็
มาไกลเลย
มีช็อกโกแลตอยู่ในตู้เย็นด้วย เดี๋ยวคุณแบ่งมาดิเดี๋ยวผมให้เปลือกไป
ครับ <laughs>
ขอบพระคุณคุณลุงมากครับ
ขอบคุณครับ
รถคันนี้อย่างที่บอกไปพื้นฐานดี ผมเปิดให้ถูกๆหลักหมื่นนะครับ หนึ่งฟังก่อน ไม่มีรับประกันอะไรให้เลย
ครับ
สอง ไม่ได้เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้น แต่ผมกับน้องอุ้มบอกเลยว่ามันคือพื้นฐานรถที่ดีครับ มาพบกับเจ้าคันนี้นะครับ
ใช่
ตัวนี้ได้คือเจ้าเบนซ์นะครับ W201 190E ตัว 1.8 รถเป็นปี 93 คุณผู้ชมหลักหมื่นนี่คุณผู้ชมได้อะไรบ้าง คุณผู้ชมดูเลขก่อนครับ คุณลุงบอกว่าเลขถ้าเป็นป้ายกทม 190 เนี่ยมันแพงไป
ซื้อไม่ไหว
ซื้อไม่ไหวอ่ะ แกก็ไปซื้อเป็นสมุทรปราการ 190 ซื้อมาใส่รถคันนี้เองเลยนะ
ไอ้สมุทรปราการทะเบียนไม่ถูกนะ
ใช่ แกซื้อมา 30,000 กว่าบาท
ใช่
เลขอันนี้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วย 19ขับ 190E ได้เลข 190 โอเคไหม
ใช่
จบไหม
ใช่
สีสันต่างๆ มีตำหนิบ้าง ไม่ถือว่าเยอะเล็กๆ น้อยๆตามกาลเวลาไปเก็บเอาเอง
จริงๆก็ตามกาลเวลาของเขานะ ใช่
นี่คุณลุงขับมานะ ขับมาที่ร้านนะ
ขับมาไกลนะ
ใช่ ไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
อย่างที่ผมบอกกับคุณผู้ชมไปเมื่อตอนต้นรายการนะครับ ว่ารถคันนี้ทรงดีทรงเดิมดูดีนะทรงเขาไม่ผิดเพี้ยนนะ
ครับผม ใช่ ใช่
ครับ
แล้วก็นี่เริ่มที่ด้านหน้านะครับผมโลโก้เบนซ์ดาวลอยนี่สปริงเกี่ยวใช้ได้ปกตินะครับ
ครับ
โลโก้เบนซ์ด้านหน้าก็ยังถือว่าสภาพนี่สวยเลยแล้วก็กระจังหน้าด้านหน้าโครเมียมเงาสวยเช่นกันนะครับ
ครับ
ตรงกลางก็สีสวยทั้งหมดเลยไม่มีหักไม่มีฟันหลอเลยกระจังหน้าถือว่าสภาพดูดีเลยนะครับ
ครับ
ทะเบียนสวยอันนี้อย่างที่พี่ก๊อฟบอกเลย190ตรงกับตัวรุ่นรถของเขาเลยมูลค่าอีก 30,000 กว่าบาทอันนี้ให้กับรถไปเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดหรือจังหวัดกรุงเทพเองหรือจังหวัดไหนก็ตามก็ฝากทางร้านโอนได้นะแต่ว่าอันนี้ค่าใช้จ่ายคิดต่างหากนะครับผม
ได้ ก็ได้เลขนี้ไป
ได้เลขนี้ไปเลยนะครับผมแล้วก็เรือนไฟหน้าก็ใสสวยดูดีเลยนะครับผมแล้วก็
นะครับ
reflector ข้างในนี่โครเมียมเงาสวยแล้วก็คันนี้เป็นไฟหน้าของยี่ห้อบอสมาด้วยนะครับ
ครับ
ไฟมุมส้มได้เป็นของบอสมาก็ถือว่าสภาพยังสวยดูดีเช่นกันนะครับนวมกันชนด้านหน้าที่เป็นชิ้นสีดำก็แนบสนิทสวยดูดีเลยนะครับผมแล้วก็สี
ครับ
two-tone เขาก็ยังถือว่าสภาพดูดีสวยอยู่นะครับ
ครับ
ล้อแม็กของเขาก็ลายแม็กอันนี้ต้องบอกว่าใน 190e ผมว่าลูกค้าหลายๆท่านชอบล้อลายนี้กัน
ผมก็ชอบ
เพราะว่าล้อลายนี้ส่วนใหญ่เราจะเจอในพวก 2.0 2.3 หรือพวกตัวแบบแปลกๆภายนอก
ครับ
ตัวนอกอะไรอย่างนี้นะครับผมล้อแม็กก็ถือว่าสวยดูดีเลยนะครับผมแล้วก็ยางเขาก็ยังพร้อมใช้งานได้นะครับคมสันฝั่งด้านขวาเองนี่ตรงแก้มก็ถือว่าคมสันสวยดูดีนะครับผมอันนี้เราไล่กันมานี่ผมว่าสีสันถือว่ายังสวยอยู่เลยนะ
ยังสวยอยู่จริงๆขับสภาพนี้เลยไม่ต้องเก็บก็ได้นะ
ใช่เพราะว่าถ้าเทียบกับก็ตัวรถเขาจริงๆปี
ครับ
93 ได้สภาพแบบ clean ๆแบบนี้ผมว่ามันถือว่าสวยแล้วนะ
ครับ
แล้วก็นี่พวกกระจกเขานี่เห็นไหมเขียวสวยดูดีเลยนะครับผมทั้งบานหน้าและบานหลังก็ถือว่าสวยก็ถ้าไม่มีเส้นริ้วรอยนะครับผิวพรรณนี่ไล่มาทีละจุดโอ้โหตรงนี้ยังเงาสวยอยู่เลยนะดูดีเลยนะครับผมกลับด้านล่างก็แนบสนิทสวยเลยนะครับตำหนิเขาจะอยู่ตรงนี้นี่มีรอยบ้าง
ครับ ตำหนิ เห็นไหม มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ
ตรงนี้ก็จะมีตรงนี้นิดนึงแล้วตรงนี้โอ้โหตรงนี้บางมากนิดเดียวนะครับผมแล้วก็จะมีใช่แล้วก็ตรงนี้อีกนิดเดียว
อันนั้นเป็นขีด ครับให้เห็นกันชัดๆไปเลย
ก็อันนี้ จริงๆถ้าอันนี้ถ้าใครไม่ซีเรียสใช้ได้เลยห
ไม่ต้องเก็บก็ได้
รือว่าถ้ายังงบไม่พร้อมที่จะทำทั้งคันทำเป็นลายชิ้นคันนี้ก็ถือว่าทำได้
ครับ ถูกต้องฝากทางร้านทำให้ได้บวกบิลเพิ่มต่างหาก
นะครับผม ใช่ครับผมแล้วก็เจ้าตัวล้อแม็กของเขาล้อหลังล้อ
นะครับ
Mercedes-Benz นะครับล้อแม็กก็ถือว่ายังสวยดูดีนะครับแล้วก็ยางของเขาก็ยังถือว่าใช้งานได้นะครับ
มาต่อกันที่ด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายเลยนี่เจ้าเลนไฟคันนี้ก็ยังใสสวยนะครับแล้วก็ reflector ข้างในโครเมียมเงาสวยด้วยนะครับไฟมุมส้มก็ถือว่าสภาพดูดีเช่นกันไม่แตกร้าวนะครับผม
ครับ
นวมฝั่งข้างซ้ายก็แนบสนิทสวยดูดีเลยแล้วก็ฝั่งข้างซ้ายเองพวกผิวพรรณเขาก็ผมว่ายังถือว่ายังสวยนะยังเงาอยู่แล้วก็สันทุกอย่างก็ยังตรงสวยดูดีด้วยนะครับล้อแม็กของเขา
ใช่ครับ
Mercedes-Benz สภาพล้อแม็กก็ยังสวยดูดีเลยแล้วก็ดอกยางนี้ก็ยังถือว่าลึกพร้อมใช้งานได้นะครับ
ครับ
ฝั่งข้างซ้ายพวกกาบทั้งหมดก็ยังแนบสนิทสวยดูดีอยู่นะครับแล้วก็ภาษีคันนี้เป็น 22 ตุลาคม 2568 นะภาษีก็ยังไม่ขาดนะครับกระจกฝั่งข้างซ้ายเลยก็ยังใสเขียวสวยดูดีนะครับผมเป็นกระจกสไตล์แบบรถยุโรปที่เป็นแบบ
ครับ
UV นะครับก็สวยทั้งบานหน้าแล้วก็บานหลังเลยสีสันของเขาฝั่งข้างซ้ายจริงๆก็แค่ตรงเนี้ยตรงกาบเนี่ย
ครับ นิดเดียวนี่แทบจะไม่เห็นเลยเนี่ย
นี่แค่ตรงนี้นี่แล้วตรงนี้เป็นเส้น
จริงๆนะ ดูดิ
นิดนึงอ่ะ
มัน
ก็อย่างที่บอกจริงๆถ้าไม่ซีเรียสใช้อย่างนี้เลยก็ได้
เฮ้ยถ้าเป็นที่อื่นนี่เขารีวิวผ่านไปเลยนะเนี่ยไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย
โอ้โห
อ่ะขอซูมหน่อย
เนี่ยนะตรงนี้
เอาผิด
ตรงนี้
เอาขอให้เห็นชัดๆหน่อยอย่างกับรอยเล็บดูดิ
เนี่ยตรงนี้นิดหน่อยอ่ะตรงนี้นิดนิดหน่อยอ่ะ
อ่ะ เห็นไหม นี่ในกล้องยังแทบจะไม่เห็นเลย
โอ้ เฮ้ยนี่รถมันปี 1993นะ
อ่ะ แต่ ผมรีวิวให้มันชัดเจนไปเลยนะครับเพราะว่าบางท่านซื้อออนไลน์นะครับไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเอง
ใช่ ใช่ ครับผม
90% ของผมที่ร้านซื้อออนไลน์หมด 90% นะครับ
ถูกต้องครับผมแล้วก็ล้อแม็กฝั่งหลังซ้ายสภาพล้อแม็กเองก็ถือว่าสวยยังดูดีเช่นกันนะครับแล้วก็ยางเขาก็ยังพร้อมใช้งานได้ครับ
ครับ มาต่อกันที่ด้านบั้นท้ายของเขากันบ้างนะครับผู้ชมครับแม่
ครับผม
ดูดีนะอย่าทำเป็นเล่นนะ
เอ้ยนี่มันเงานะเนี่ยเห็นป่ะแสงไฟที่สะท้อนจากหลังคาลงมานี่ถือว่าเงาสวยเลยนะ
ใช่ คือสีมันไม่ได้ด้านนะครับสีไม่ได้ด้านนะครับเงางาม
เอาจริงๆมันเงาทั้งคันเลยนะ
ใช่เงาทั้งคันไม่ได้ด้านนะครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าตรงนี้จะมีอีกนิดนึงพี่ก๊อฟ
นี่นี่นี่
จะเป็นรอยตรงนี้นิดนึง
นี่นี่
ตรงนี้นิดเดียวกับไฟท้ายนิดนึง
คือมันอย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างละนิดอย่างละหน่อยแค่เล็กน้อยจริงๆอย่างที่ผมบอกไปว่าไม่ต้องเก็บก็ได้นะ
ใช่ คือ มันก็ทำให้เราเห็นไงว่าการใช้งานเนี่ยมันตัวถังเนี่ยมันไม่โดนหนักแน่นอนไม่ว่าจะรถที่เป็นรถล้าหรือรถลูกค้าอะไรเราถ้าเป็นชนหนักไม่เอาเลยแน่นอน
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับต่อให้ลูกค้าฝากขายชนหนักผมก็ไม่เอาครับ
ไม่เอาใช่
นะครับก็หมายถึงว่าสกรีนให้ท่านแล้วเบื้องต้น
ใช่
นะครับ
อันนี้ก็เห็นว่าตำหนิเล็กน้อยแค่นั้นนะครับผมแล้วก็ไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายก็ยังถือว่าสภาพสวยเลยก็จะมีริ้วรอยแค่ด้านข้างนิดเดียวนะครับ
ครับ
190e พร้อมเส้นใต้มาก็ยังมีโครเมียมเงาอยู่ครบเลยแล้วก็ดาวเบนด้านหลังก็ยังโครเมียมเงานะครับฝั่งด้านขวา 1.8 พร้อมเส้นใต้ก็ยังอยู่ครบเลยแล้วก็ไฟท้ายฝั่งด้านขวาก็อันนี้ถือว่าสภาพสวยก็ยังดูดีนะครับแล้วก็นวมด้านหลังสีดำอันนี้แนบสนิทสวยนะครับ
ครับ ครับ
ห้องสัมภาระด้านหลังนะครับผมนี่เป็นไง เดิมเลย
เป็นไง
พลาสติกซ้ายขวากลาง
ดูดิ
สภาพเดิมถือว่าสภาพสวยด้วยนะครับผมที่พรมพื้นเองก็ยังสภาพสวยดูดีเลยนะครับเปิดมาด้านหลังนี่เจ้าแผ่นปิดพลาสติกเดิมยังมีอยู่นะแล้วก็เปิดมาอีกครั้งหนึ่งก็จะเจอกับเจ้ากระมังด้านล่างนะครับเปิดมาอีกชั้นหนึ่งเลยนี่ขออนุญาตสักครู่นะครับผมเปิดมาเลยนี่ก็จะเจอกับล้ออะไรเดิมก็ยังมีอยู่แม่แรงพร้อมตัวบล็อกขันล้อก็ยังมีอยู่นะครับ
ครับ ครับ
และที่ฝาท้ายของเขานี่ก็จะมีเจ้าสามเหลี่ยมฉุกเฉินเดิมของเขาก็ยังอยู่ครบนะครับ
มาต่อกันที่ด้านเครื่องยนต์ของเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเครื่องยนต์เดิมของเขาเลยนะครับ
ครับผม ใช่แล้วครับผม
อย่างที่บอกไปว่าคุณลุงเป็นคนขับรถมาเองเลยนะครับ
ใช่แล้วก็ขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นรหัส M102 นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน4สูบเรียง 1,800 ซีซีนะครับ
ครับ
ก็เครื่องยนต์ตัวนี้ผมถือว่ารับประกันได้นะว่าเดินทางไกลได้นะไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผมแล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนด้วยก็ไม่เคยติดแก๊สนะครับ
ครับ ครับติดเครื่องขอฟังหน่อยขอฟังหน่อยดูดิ 190e หลักหมื่นมันจะเป็นยังไงบ้าง
ได้ มาลองดูกันสักครู่นะครับผม ขออนุญาตบิดสตาร์ทเลย นี่
นี่ เครื่องเขาเดินนิ่งๆนะครับคุณผู้ชมครับจะมีเสียงสายพานบ้างอุ่นๆ
นิดหน่อย
อุ่นๆนะครับมีเสียงสายพานอุ่นๆครับไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่านะ
ครับ
มันจะมีนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวดับเครื่องก่อน
ใช่ ได้
เร่งคันเร่งหน่อยเร่งคันเร่งหน่อยเร่งคันเร่งหน่อย
ได้เลยสักครู่
โอ้ยไอร้อนโดนหน้ากู นะครับ ผมจะแจ้งกับคุณผู้ชมอย่างนี้
ก็ ครับ
หนึ่งคือมีเสียงสายพานอุ่น
นิดนิดจิดจิดอิดอิด
ๆถ้าเกิดว่าติดเครื่องครั้งแรกของวันในยามเช้า
ครับ
มันก็จะมีเสียงสายพานบ้างนะครับอันนี้ก็จะดังอิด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 แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเงียบไปเอง
ใช่ ใช่
สองครับคุณผู้ชมครับถ้าเครื่องเย็นๆอยู่ เขาจะวอดหน่อย
เหมือนต้องรออุ่นหัวเทียนให้ถึงอุณหภูมินิดนึงอ่ะ feel คล้ายๆอย่างนั้น
นี่ผมบอกตรงๆเลยนะแต่อาการที่ผมดูวันนี้ไม่กี่บาทครับ
ใช่ สบาย
คือถ้าเกิดเราคำนวณคร่าวๆได้ไหม
ได้นะ
ประมาณ
เอาถ้าประมาณถ้าผมเคยเช็คมาพวกระบบเอาสตาร์
คร่าวๆนะผมย้ำคำว่าคร่าวๆนะครับ
ทเบื้องต้นถ้าสมมุติเป็น
ไอ้ยานั่นเสี่ยเบนซ์หรือเปล่าครับน่ะโอ้โหนี่มันอัลฟาโรมิโอ156ตัวแวนนี่ครับโอ้โหนี่พี่เบนซ์ขับเหรอครับน่ะ
เดี๋ยวเสร็จป่าเบนซ์อีก
เข้าเรื่องต่อ
ก็เอาคร่าวๆถ้าในระบบ KG ที่เราเจอบ่อยๆนะก็จะเป็นเจ้าตัวหัวเทียนอันนั้นคือง่ายสุดหัวเทียนเปลี่ยนสีหัวก็หลักร้อยอันนี้เอาแบบดีด้วยนะลองลงมาจากนั้นถ้าเป็นอาการอย่างนี้อีกที่ผมเคยใช้102มาแล้วเจอ
ครับ ครับ
วาล์วกลับและน้ำมันตัวบนตัวล่างประมาณนี้ซึ่งตัวบนตัวล่างถ้าเราใช้เป็นของพวกเคมิติกอะไรเงี้ยก็พันกว่าบาท 2,000 ประมาณนี้
อันนี้คร่าวๆนะ เอางี้แล้วก็เปลี่ยนสายพานด้วย
สายพานหลักร้อยเคยเบิกไปอยู่980ถ้าจำไม่ผิด
ผมตีอย่างนี้เลยดีกว่าผมตีเลยไม่เกิน 5,000 อ่ะเสร็จอ่ะ
น่าไม่เกิน
แต่เมื่อกี้ที่คุณตีมาก็อยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทถ้ารวมกันน่ะประมาณนั้นประมาณนะ
หลัก ถ้าประมาณแล้วก็หลักพันสมมติถ้าหัวเทียนวาล์วกลับและดันบนล่างแล้วก็สายพานเนี่ย ประมาณ 4,000 กว่าบาท 5,000 ไม่เกินเนี้ยประมาณคร่าวๆประมาณเนี้ย
ไม่เกิน 5,000นะ ฝากทางร้านทำได้คิดบิลต่างหาก
ใช่ครับผม
นะครับอันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆแต่ถ้าเกิดว่าเครื่องร้อนแบบเมื่อกี้คุณขับไปเลยไม่มีวอดเลยครับ
ก็มีกีเบิลให้ดูเห็นป่ะรอบเครื่องก็ขึ้นได้
ใช่ไม่มีวอดเลยแต่อันนี้มันจะวอดครั้งแรกคือตอนเครื่องเอียน
ใช่ ใช่ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวแผ่น
นะครับ
VIN code เดิมผู้ตัวของเขาก็ยังมีอยู่นะครับผมแล้วก็เจ้าตัวนามสกุลเดิมผู้ตัวของเขาก็ยังมีครบอยู่เช่นกันนะครับผมพวกสติกเกอร์ด้านหน้าของอย่างของเขาเดิมอยู่ครบเลยนะครับผมที่เป็นเครื่อง102นี่ของเดิมนะครับแล้วก็ตัวกันความร้อนนี้ติดเพิ่มมาให้นะครับผมก็
ครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
แต่ก็ยังใช้กันถือว่ากันความร้อนได้อยู่เพราะว่าหลักๆเครื่องยนต์เขาจะอยู่ช่วงนี้ก็ยังถือว่าใช้งานได้ครับ
ใช่ ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเปลี่ยนแผ่นกันความร้อนอีกกี่บาท
ถ้าเอาเป็นอย่างดีแต่ว่ามันก็ยังคงเป็นยางอย่างนี้นะ
ครับ
ไม่เกิน 2,000 ที่เคยติดมาเป็นยางอย่างดีที่แบบเป็นสกรีนโลโก้เบนซ์ที่เราเคยรีวิวไปอ่ะ
สั่งได้ สั่งได้
ประมาณ 2,000 นิดๆอะไรอย่างนี้
คิดบิลต่างหากโอเคไหมนี่ผมรีวิวให้ละเอียดขนาดนี้นะ
ใช่ โอ้ยแต่ราคาที่พี่ก๊อฟเปิดให้อ่ะ ถ้าใช้คำว่าระหว่างช่องว่างอ่ะมันทำได้แบบตามใจคุณผู้ชมอีกได้อีกหลายรายการอ่ะ
<laughs> ผมบอกเลย ราคาที่ผมเปิดให้เนี่ยคุณทำแค่ไม่กี่บาทคุณได้ 190e ดีๆคันหนึ่งที่พร้อมเลขสวย 190 ไปอีก
ใช่
คุณไปคำนวณโตแล้วคำนวณเองได้ นี่ค่อยๆไล่ดูภายในไปกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือของเดิมทั้งหมดจากโรงงานภายในเดิมไม่เคยมีการเปลี่ยนหนังใดทั้งสิ้น
ใช่ครับ
นะครับแผงประตูทุกอย่างสวยงามมือจับโครเมียมสวยงามเป็นของเดิมทั้งหมดครับ
ใช่แล้วครับมากระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้นนี่ยังคงลื่นใช้งานได้ดีปกตินะครับ
ครับ
ลงอีกทีนะครับผมปรับข้างไฟฟ้าไปทางซ้าย ขวา ขึ้น ลงใช้งานได้ครบปกตินะครับ
อ้าว แล้ว ไฟฟ้าใช้ได้นะเว้ยเป็นไงนะครับเบาะฝั่งคนนั่งด้านข้างครับคุณผู้ชมครับเบาะเดิมหนังเดิมจากโรงงานไม่เคยมีการเปลี่ยนหนังใดทั้งสิ้น MB Tech เดิมเลยครับ
ใช้ได้ นี่ ได้เรียงสวยงามเลยแต่ว่าตัวคันนี้จะมีแค่ตรงนี้นิดเดียว เป็นรอยนิดนึงตรงนี้
เป็นก็เป็นรอยตามกาลเวลาแทบจะไม่เห็นนะครับ
บ้าง แต่ว่าไม่ได้แบบขาดฉีกไปอะไรอย่างงี้นะครับผมก็ถือว่าสภาพยังสวยดูดีนะครับ
ไม่ขาดนะครับ ครับ
ที่คอนโซลด้านหน้าเลยตรงช่องลำโพงนี่สวยเลยนะครับผมแล้วก็ช่องแอร์ก็ยังถือว่าสภาพดีอยู่เช่นกันนะครับ
ครับ
คอนโซลข้างหน้าทั้งหมดสวยงามไม่มีเหนียวไม่มีเนินหนาไม่มีแตกร้าวเลยนะครับช่องแอร์ตรงนี้จริงๆต้องบอกว่า
ดูดิ สวยนะ
ส่วนใหญ่จะแตกหักกันนะ
ใช่
คันนี้ถือว่าสภาพสวยดูดีเลยจริงๆมันจะแค่แบบหัวเล็กน้อยมากอันนี้คุยกันแค่หลักร้อยอ่ะ
ครับ
ไอช่องปิดตรงนี้นิดเดียวเลยเนี่ย
เป็นไงหลักร้อย
แต่ถ้าคุณผู้ชมไปเจอไอ้รถที่ช่องแอร์นี้แตกอ่ะอันนี้เป็นหลักพัน อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยน
เป็นไงอ่ะ
ไอ้แค่รูเล็กก็พอ
เป็นไงอ่ะ
หรือไม่จริงไม่ซีเรียสเนี่ยแค่นี้มันก็ไม่ได้สดไม่ได้ใช่เรื่องใหญ่เลย
ไม่ได้สะกิดสายตาอะไร
ไม่ได้สะกิดเลยนะครับผมแล้วก็ช่องแอร์ตรงกลางนี่ใช้งานได้ปกติสวยงามดูดีนะครับ
ครับ ครับ
ปุ่ม control แอร์ทั้งหมดสวยดูดีเลยแล้วก็ปุ่ม control ทั้งหมดอันนี้ก็ยังสวยดูดีเช่นกันนะครับวิทยุเป็นของ Pioneer นะก็สภาพถือว่าสวยงามเลยแล้วก็เสียบพวก USB ได้ด้วยนะครับ
ครับ
ตรงนี้เปิดออกมาก็จะมีตัวที่เคลียร์บุหรี่ตัวจุดบุหรี่แล้วก็ช่องไฟ 12 โวลต์ตรงนี้นี่ก็ยังมีอยู่กันครบๆนะครับ
ครับ
ขออนุญาตปิดกลับขึ้นไปปุ๊บนี่ก็จะมีพรมอยู่ด้านล่างนี้ด้วยก็ยังสะอาดดูดีเลยนะครับลายไม้ตรงกลางของเขาก็ยังถือว่าสภาพสวยนะปุ่ม control กระจกทั้งหมดก็อยู่ครบชัดเจนไม่ลอกด้วยนะครับตัวแป้นเกียร์อัตโนมัติเขาก็สวยหัวเกียร์สวยดูดีเลยนะครับพรมตรงกลางอันนี้ก็ยังถือว่าสะอาดเลยนะดูดีเลยแล้วก็พวกเบรกมือของเขาก็ถือว่าสภาพสวยนะครับก็ใช้งานได้ดีปกติเลยครับ
ครับแผงประตูฝั่งคนขับนะครับนี่คือแผงประตูเดิมจากโรงงานทั้งหมดไม่เคยมีการเปลี่ยนหนังแดงสิ้นอาจจะมีคราบเลอะบ้าง
ใช่ครับ
ไปจัดการกันเอาเองนะครับ
ใช่แล้ว
มือเปิดโครเมียมสวยงามครับ
ใช่ครับผมแล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้นนี่ลื่นใช้งานได้ดีปกตินะครับลงอีกทีนะครับผมจะเป็นปรับมือจากโรงงานมาแบบนี้เลย
มันหลุด
เขาเรียกว่าคามือ
<laughs> ไปจัดการเอาเองนะนี่มันหลุด เอ้ยมันปรับไม่ได้โอ้
จะต้องบอกอย่างนี้ชิ้นเนี้ยถ้าคุณผู้ชมหาซื้อมือสองของแท้ที่สภาพสวยอยู่นะ
ครับ
ผมเคยซื้อเบิกให้ลูกค้าอยู่ประมาณ 2,000 ประมาณนี้
ครับ
ได้ยกหัวเลยนะแต่ถ้าเป็นงานเอาเป็นของใหม่งานเทียบไต้หวันก็บวกลบกว่ากันนี้ไม่ได้แพงมากไปกว่านี้เหมือนกันก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท
<laughs> แล้วคุณลุงจะปรับมาไงวะ ก็คง
เอามือดันด้านนอกเอา
ใช้มือดันข้างนอกเอา
ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะ
แต่จริงๆมันเป็นปรับมืออยู่แล้วนะ
เพราะว่าจริงๆมันเป็นปรับมือโรงงานมาไงถ้าเวลาเกิดกรณีว่าข้างในมันหักอ่ะเราสามารถดันข้างนอกแบบเบาๆได้ปรับได้อยู่
ครับ นะครับมาต่อกันที่เบาะฝั่งคนขับกันบ้างครับผู้ชมครับนี่คือเบาะเดิมหนังเดิมจากโรงงาน
นี่
ไม่แตกไม่ขาดไม่ฉีกแต่อย่างใด
สวย
สวยนะครับ
ถือว่าสภาพสวยเลย
ครับ
MB Tech เดิมสวยเลยทั้งตัวรองก้นพนักพิงทั้งหมดนี่ถือว่าสภาพยังดียังสวยเลยนะครับมาต่อกันที่พวงมาลัยของเขาเลยก็พวงมาลัยเดิมของเขาก็ถือว่าสภาพยังสวยยังดูดีนะครับผมแล้วก็โลโก้เป็นตรงกลางก็ยังสวยชัดเจนเลยแต่ว่าจะมีแค่นิดเดียวนะตรงนี้มันแห้งๆหน่อย
ครับ ครับ
นะแต่ว่าถ้าไม่ซีเรียสอะไรมันก็ยังสวยเลยยังดูดีอยู่นะครับมาต่อที่หน้าจอเรือนไมล์นะครับผมหน้าจอเรือนไมล์คันนี้ก็ยังถือว่าใสสวยนะครับผมก็พวกข้าวขี้เกลืออะไรอย่างนี้ก็ถือว่าไม่มีสวยอยู่นะครับรถคันนี้วิ่งมา
ครับ
362,996 กิโลเมตร
ครับ
แล้วเรายืนยันการันตีว่ามีการกอไมล์เด็ดขาด
โอ้ตะกอคงไม่กอให้เหลือ300,000
นั่นน่ะดิก็บอกแล้วร้านเรามาไม่ได้มาไมล์เลขไหนไหนไปตามนั้นแน่นอน
ผมบอกเลยไมล์ละ 4-5 แสนเนี่ยผมยังขายมาแล้ว
ใช่
ทุกอย่างให้ดูที่สภาพเครื่องยนต์นะครับเพราะว่ารถเดี๋ยวนี้เนี่ยอย่าง
ใช่
190E 124 เนี่ยเขาไปเปลี่ยนไมล์มาสมมุติว่าไมล์เสีย ไมล์วิ่งอยู่500,000 โลแล้วไมล์เสียไปเปลี่ยนไมล์วิ่งมา200,000 แสนกว่าโลท่านรู้เรื่องเหรอ
มันก็พิสูจน์ไม่ได้อยู่แล้วก็ขอให้ดูสภาพเป็นหลัก
ถูกไหม
อยู่แล้วถูกป่ะเพราะจริงๆรถคลาสสิกพวกนี้เขาเน้นกันที่สภาพกันแล้วทั้งนั้นแหละ
รถเต่าสีแดงสีน้ำเงินซุปเปอร์สตาร์2คันนั้น ผมถามว่าท่านจะไปนั่งนับเลขกิโลอีกไหม
ใช่
ผมกล้าพูดได้เลยนะมันวิ่งจนไมล์ตีกลับไปเป็นล้านโลแล้วนะ โอเคไหมล่ะ
ใช่
สุดท้ายก็ต้องเอา overhaul เครื่องหมด
ใช่
ถูกไหมฮะ
ก็ขอให้ได้รถพื้นฐานดีๆอย่างนี้แหละนะครับผมเรื่องพวกนี้เล็กน้อยนะครับไม่ต้องซีเรียสมันต่อที่บังแดดนะครับผมนี่ที่บังแดดก็สภาพสวยดูดีเลยไม่มีตัวกระจกไม่มีไฟแต่งหน้านะครับ
ถูกต้อง นะครับ ครับ
ไฟเพดานด้านบนก็ติดอยู่นะแล้วก็จะตัวเตือนคลัตช์เบลก็ยังกระพริบติดปกติด้วยนะครับฝั่งข้างซ้ายก็นี่มีแต่กระจกนะครับผมไม่มีไฟแต่งหน้าเดิมมาโรงงานแบบนี้นะ
แผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังนะครับผู้ชมครับอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามอีกเช่นกันเป็นแผงประตูเดิมจากโรงงานมือเปิดโครเมียมสวยงาม ตัวเปิดกระจกไม่ลอกครับ
ใช่ครับผมนี่กระจกไฟฟ้าอ่ะสักครู่ อ่ะเปิดเด็กแล้วก็ยังไม่ลงเดี๋ยวขออนุญาตกดจากข้างหน้าอ่ะกดจากข้างหน้าได้
ลงไหม ลง บังคับจากข้างหน้าได้บังคับจากข้างหลังได้ข้างหลังไม่ได้นะครับก็ไปจัดการเอาเอง
นี่ ได้ ก็ ให้เดาก็แค่สวิตช์ตัวล็อกเด็กแล้วเพราะ 190e ชอบเจอแบบปัญหานี้บ่อยอยู่
ครับ จดรายการเอาไว้นะมันอาจจะแบบกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆก็ฝากทำได้ครับ
เฮ้ยข้างฝั่งซ้ายกดได้อาจจะเป็นแค่คอนแทคโอ้โหปัญหายิ่งเล็กยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่เลยนะครับผมนี่ฝั่งข้างซ้ายกดขึ้นกดลงนี้ได้
ครับ
นี่ ก็เท่ากับว่าระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทั้งหมดเลยแต่จะมีแค่สวิตช์ตัวนี้แหละที่นิดนึงนี่แค่นี้เท่านั้น
ก็ฝากทำได้ก็หลักร้อยแหละ
หลักร้อย
นะครับ
จริงๆสวิตช์ด้านหลังอะถ้าไม่ซีเรียสคุณผู้ชมสามารถสั่งตัวจากในแอปพลิเคชันที่แบบออนไลน์ทั่วไปได้
ครับ
มีขายอยู่ราคาหลักร้อยเอง
ใช่ครับ
อันนี้แล้วแต่คนชอบนะแต่ว่าถ้าใครชอบของแท้ของแท้ก็อาจจะต้องสู้ราคากว่านะของแท้ก็อันนี้ขึ้นพันอยู่ถ้าเป็นของแท้นะแล้วแต่ชอบนะครับผมแล้วแต่สะดวกแล้วแต่งบประมาณเลยเพราะว่ารถคลาสสิกพวกนี้จริงๆผมว่าทุกวันนี้ถ้าบางคนไม่ได้ซีเรียสว่าต้องของแท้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 อย่างเดียวอะอะไรมันมีให้เล่นหลาย
ครับ
step มากตามงบประมาณได้เลย
ครับ
นะครับผมแล้วก็นี่ตัวเบาะด้านหลังเขานะครับสภาพเบาะสวยดูดีเลย นี่ ได้เรียงสวยทั้งหมดไม่ขาดร่นปีแล้วตัวรองโก้ด้านขวาด้านซ้ายนะครับพนักพิงทั้งหมดก็ถือว่าสภาพยังสวยยังดูดีเช่นกันนะแผงตาด้านหลังเขานี่ก็ถือว่าสภาพสะอาดดีนะลำโพงซ้ายขวาสวยไม่แตกหักเลยแล้วก็กล่องปฐมพยาบาล
ครับ
นี่ชุดปฐมพยาบาลด้านหลังก็ยังมีอยู่ด้วยนี่ก็เก็บไว้สะสมนะครับผมก็อย่างที่บอกวันนี้มีอายุของเขาอยู่นะครับก็ปิดไปใช้งานได้ปกตินะครับผมแล้วก็ที่เท้าแขนก็ยังมีอยู่ด้วยนี่วางลงมาเลยก็สามารถใช้นั่งเท้าแขนได้สบายๆอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีที่คีบุรีเปิดออกมาเลยนี่ปิดกลับก็ใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับผมส่วนผ้าหลังคาทั้งหมดก็ตึงนะพร้อมใช้งานได้นะครับผมนี่สภาพถือว่ายังดูดีสะอาดเลยครับ
ครับ อย่าทำเป็นเล่นแอร์เย็นนะ
ใช
จะบอกให้นี่นะครับสภาพภายในของเขาผมถือว่าสวยนะครับคือรถที่แบบ
่
คือไม่ได้มานั่งเหนื่อยกับการที่จะต้องไปปั้นนะครับก็คือเก็บเฉพาะจุดบางอย่างกระจุกกระจิก
ใช่ มันเล็กน้อยมากเลยนะ
เล็กๆน้อยๆ นะครับเห็นไหมฮะ ทุกอย่างสวยงาม นี่ถ้าไม่ใช่คุณลุงเขาฝากขายก็คงไม่ใช่ราคานี้นะ
ใช่
จริงๆราคานี้พ่อค้าไปต่อ100,000 130,000 140,000ขายได้นะครับ
เฮ้ยจริงๆไปได้เลยเพราะว่าจากเอาจริงๆจากประสบการณ์พวกเราบางทีเราไปเจอรถที่แบบเป็นพ่อค้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
ไม่แบบไม่ได้กล่าวหาใครนะ สภาพบางคันบางทีผมว่าถ้าเจอพ่อค้าไม่ดี
ด้อยกว่านี้
พ่อค้าไม่ดีแล้วรายงานแบบให้ไม่ตรงอ่ะ ผมว่ามันจะแย่กว่านี้อีก
ใช่ครับแล้วนี่ครับผมวิ่งกันมาที่คุยมาเนี่ยนี่คือทางที่มันไม่ดีเลย
ใช่
ต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าช่วงล่างคันนี้ดีมากนะครับ
ว้าวเซอร์ไพรส์เลย
เซอร์ไพรส์
จริงๆ
ทั้งช่วงล่างและแอร์
จริงๆอ่ะจากประสบการณ์ที่ผมใช้102ตัวนี้มานะ
ครับ
ผมว่าแค่คุณอาเขาอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอาจจะแบบไม่ได้มาสตาร์ทเขาเลยจังหวะที่คุณอาเขาไปต่างประเทศอ่ะ
คือ เอางี้ผมจะยืนยันให้ดูนะเดี๋ยวหลายๆท่านอาจจะคิดว่าโอ๊ยอะไรอะไรก็รถเขาจอดทิ้งหรือเปล่านั่นนู่นนี่มาพูดแบบพูดไปเองได้ไง
อยากย้ายเดิมเลย
อยากย่ายเดิมๆเลยนี่เห็นไหมเนี่ยคุณอาเขาไอ้คุณลุงแกกลับมาจากต่างประเทศเนี่ยแกถึงเอารถมาให้ผมแกกลับมาจากนอร์เวย์เนี่ยรถสตาร์ทติดขับได้แอร์เย็นขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วเหมือนกันนี่
เออ ใช่
อยากย่ายของแท้โอเคไหม
จริงๆอ่ะถ้าเอาไปให้ช่างเราดูนะดีไม่ดีไอ้พวกปัญหาที่ผมว่าอาจจะต้องเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอันนั้นก็คือแบบ step ทั่วๆไปใช่ป่ะ
ครับ
แต่ถ้าเอาคุณอย่างแบบโชคดีมากนะจริงๆแค่จูนเซ็ตเข้าไอ้เจ้าตัว K7 นิดเดียวดีไม่ดีอาจจะหายด้วยเนี่ย
ลองดูแต่ตอนนี้ไม่สะดุดเลย
ตอนนี้ขับมาไม่มีสะดุดเนี่ยอันนี้ก็ขับ
ครับ ดูดิ
เห็นไหมขับอันนี้รอบเดินเรียบดีอยู่
ครับ
นะเห็นไหม
นี่ไม่สะดุดทั้งรอบวิ่งช้าและวิ่งเร็วนะครับ
ใช่
แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะมีตอนครั้งแรกของวัน
ประมาณนั้น
ที่เครื่องมันยังเย็นๆอยู่นะครับดู
อันนี้กดคันเร่งไปเนี่ยมันก็จะค่อยๆไต่เล่าขึ้นมาของเขา
ครับ
นะ
ก็จะอืดๆหน่อยนะครับตัว 1.8 นะครับ
ใช่
ไปเซตกันเอาเองนะเห็นไหมฮะ
ใช่ครับ เนี่ยเครื่องก็วิ่งได้
เริ่ม 100 ล้าน ครับ
นะ
80แล้วกำลังจะขึ้น100ไต่ขึ้น100แล้ว อ้าว
เฮ้ยแต่ช่วงล่างนี่เลย
ดู นี่100แล้วเป็นไง
มันก็วิ่งได้เนี่ย
เอาพอก่อน โอ้โหเริ่มเร็ว
คือเอาจริงๆอ่ะพื้นฐานเครื่องยนต์ผมถือว่ามันเครื่องยนต์มันถือว่าดีเลยเพราะว่ามันจะมีแค่ตอนเช้าที่พี่ก๊อฟบอกใช่ไหม
ครับ
พอเครื่องร้อนแล้วมันก็ขับได้แบบใกล้เคียงแบบเดิมแบบปกติแล้ว
ครับ
แต่ว่าจังหวะกดคันเร่งอ่ะผมจะให้รู้สึกแค่ ไม่สะดุดนะ
ครับ
ไม่สะดุดนะแต่มันจะขึ้นช้านิดนึงมันจะค่อยๆขึ้นแบบปะหน่วงกว่าปกติแค่นิดเดียว
หน่วงกว่าปกติ
นิดเดียวเท่านั้น
ครับ
แต่พอถ้าคุณผู้ชมขับจังหวะรถติดหรือว่าถนนที่มันรถทั่วๆไปเลยอันนั้นขับตอนออกตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้สึกเลยจะรู้สึกแค่แบบคุณผู้ชมเริ่มซิ่งแล้วอะนะมันจะขึ้นช้ากว่าปกติแค่นิดเดียวเท่านั้นแต่ว่าเหยียบไปก็
ครับ ครับ
ไม่สะดุดไม่สะอึกอะไรเกียร์
ง่ายๆนะ
ฮะ
ง่ายๆนะคือบอกช่างอย่างนี้จอดนานไม่ได้ใช้แค่นี้เอง
เซตระบบหน่อย
ทำสเต็ปจอดนานไม่ได้ใช้อ่ะรถจอดอ่ะเดี๋ยวผมพาไปที่อู่ดีกว่า
ใช่ ได้
ท่านใดที่ซื้อคันนี้นะหรือจะฝากทางร้านทำไปเลยจบเลยแล้วแต่ท่าน
ใช่ ได้นะ
นะครับ
ใช่แล้วก็เกียร์เขาก็ยังถือว่าเปลี่ยนปกติอยู่นะครับผมเพราะว่าได้มีจังหวะขับกดธรรมดาขับช้าๆอะไรอย่างเงี้ยจังหวะกดจังหวะที่มันเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนได้ดีปกติเลยครับผมส่วนช่วงล่างก็ถือว่าสมบูรณ์เลยอันนี้ไม่มีเสียงกุกกักอะไร
ครับ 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 ดูดิ ช่วงล่างโคตรดีอ่ะ
ใช่
นะครับ
นะก็ถ้าใครหารถอยู่แบบอยากได้รถราคาที่แบบเบาๆสักคันหนึ่งเนอะ
ครับ
เฮ้ยจริงๆคันนี้ถือว่าได้เลยเพราะว่าอย่างที่เราบอกแหละ จะเป็นรถยังไงพื้นฐานร้านเรายังไงหนึ่งแน่ๆแหละ
ครับ
โอนได้ตรงถูกต้องตามกฎหมาย 100% อันนี้ทุกคันไม่ว่าจะคันไหนอันนี้การันตีให้ทั้งหมดทุกคัน
100% ครับ ครับ
ส่วนเรื่องพื้นฐานตัวถังชนหนักจมน้ำ อันนี้ไม่เอาเลยเหมือนกันแต่ว่าถ้าถามว่าด้วยปีลึกขนาดที่ยศ
ไม่เอาเลยไม่เอาเลย
20-30 ปีที่เราขายเนี่ยในบางคันที่มีขายตามสภาพเนี่ยอันนั้นก็คือ
คันไหนขายตามสภาพเราจะบอกหมดนะครับ
เล็กน้อย ใช่
เราจะบอกหมดว่าท่านจะต้องไปทำอะไรต่อบ้าง
ใช่
ทุกคันนะครับคันไหนสวยเราบอกสวยคันไหนขายตามสภาพมันเป็นสภาพนี้เราก็บอกไปตามนั้นเลย
ใช่
โอเคไหมมันจะได้ไม่มีปัญหากัน
ก็ขอ นั่นถึงบอกไงว่าพื้นขอให้สบายใจได้ว่าพื้นฐานเราคัดมาเนี่ย
ครับ
จมหนักรถจมน้ำหนักชนหนักอันนี้ไม่มี
ครับ แต่ราคานี้สำหรับคันนี้ราคานี้สภาพนี้ได้เลข190อีกผมบอกท่านได้เลยว่าสายไหมครับ
ใช่แล้ว
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า 190E Baby Benz คันนี้ไม่ได้สภาพน่าเกลียดอะไรเลยนะครับอันนี้ก็คือเอาตรงๆนะครับคุณลุงก็ฝากไว้ไม่ได้แพงเราก็
ใช่
บวกนิดหน่อยนะครับ
ส่งต่อไม่แพงใช่
แล้วก็ต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าเลขไมล์ 300,000 ก็จริง
ครับ
นะครับแต่คุณผู้ชมดูสภาพเครื่องก่อน
ใช่
ถือว่าฟิตนะ
สบายเลย
ใช่นะครับแต่ก็ไปทำพวกแรงดันกักน้ำมันอะไรต่างๆที่
ประมาณนั้น
อุ้มบอกแล้วก็เปลี่ยนสายพาน ใช้งานได้เลย
ใช่
เชื่อสิ เข้าให้ถูกอู่เดี๋ยวแนะนำอู่ให้
ใช่อู่เฉพาะทางค่อนข้างเก่งเครื่องตัวนี้เลย
ทำตัวนี้โดยเฉพาะ
ใช่
โอเคไหม เลขทะเบียนสวย190นี่คือให้ไปด้วยเลย นี่เลขทะเบียนอยู่ 30,000 กว่าบาทอ่ะผมตีให้ 30,000 คุณผู้ชมซื้อรถคันนี้แค่ไม่กี่บาทเองนะ
ใช่
ถูกไหม
เท่ากับเหลือแค่อุ้ยไม่
อ่ะ
เกิน
งั้นคิดแบบนี้แล้วกันคิดแบบนักธุรกิจเลยแล้วกันนะเอาแบบไหม
ได้มา
คุณผู้ชมซื้อคันนี้ไปเสร็จ ถ้าไม่ชอบเลขนี้ ไปแยกเลขขาย
แยกเลขขายไป
โอเคไหม
ใช่
เท่ากับว่าคุณเหลือตัวรถไม่เท่าไหร่คุณได้เงินกลับมาคุณก็ไปทำให้มันสวย ทำสวยอีกไม่กี่บาทเก็บสีเฉพาะชิ้น
ใช่ เฉพาะชิ้นได้
อันนี้เมื่อกี้แค่ชิ้นท้ายชิ้นฝั่งนี้แล้วก็
ประตูตรงนี้
ประมาณ 3-4 ชิ้น
ประมาณนั้น
จบแล้ว
ใช่
ทำตาม step ที่ผมบอกหรือไม่ก็ฝากทางร้านทำกับในราคาแค่ 99,000 บาทพอโอเคไหม ฟังไม่ถนัดจัดให้อีก 99,000 บาทพอแค่นี้เอง
ถือว่าเป็น 190e ที่ราคาดีมากและพื้นฐานตัวรถถือว่ามาดีมากด้วย
ครับ แต่ถ้าอยากได้สวยๆออกไปเลยไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องไปปั้นไม่ต้องไปเก็บอะไรเลย สีบอลราคาอยู่อะไร
179,000 บาท
อ่ะอันนั้นสวยๆออกไปเลยนะครับอันนั้นสำหรับท่านที่ มีงบแล้วก็
อยากจะแบบสำเร็จรูป
ฉันไม่อยากจะไปเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็ขับออกเลย 179,000แต่ถ้างบยังไม่ถึงอยากลองเล่นดู
ใช่ครับ
99,000 แล้วเชื่อผมว่าไม่ได้เจ็บตัวนะครับมันไม่ได้แบบว่าต้องไปทั้งโอ้ยปั้นปะผูกปั้นเละเทะไม่ใช่
ใช่ มันยังสตาร์ทติดขับได้อะ
ใช่นี่มันคือพื้นฐานรถดีนะครับก็คือเอาไปทำบ้างเล็กๆน้อยๆเพราะราคาถูกแล้วราคานี้ขออนุญาตอีกทีนะครับผม
ใช่
ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับท่านใดพร้อมจบราคานี้แล้วโทรได้เลยท่านใดมีรถจะแลกเปลี่ยนเทิร์นสามารถติดต่อเข้ามาได้ถ้าของท่านมูลค่าสูงกว่าผมยินดีบวกเงินเพิ่มให้นะครับ
ใช่ครับ
ทำไมถนนมันเงียบอ่ะเนี่ย
อะไรนะ
ถนนมันเงียบจังวะ ไม่เคยรีวิวแบบเงียบๆ
นั่นน่ะดิรู้สึกช่วงนี้ถนนเราเงียบเงียบ
โอเคเราพบกันใหม่พรุ่งนี้กับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
Mega Moto เย้